โรงเรียนบ้านถนนหัก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน โรงเรียนบ้านถนนหัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง บริหารงานโดย นางสาวสุกัญญาสยามประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถนนหัก มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบ คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน ขอนำเสนอการดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย เรียนดีมีความสุข ประเด็นที่ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มุ่งเน้นการปลูกฝังหลักฐานที่มั่นคงให้ผู้เรียนด้วยคุณธรรมความพอเพียง และความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ประเด็นที่ สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย มุ่งสร้างพื้นฐานจิตสำนึกความเป็นไทยความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ด้วยการเรียนรู้จากแหล่งโบราณสถานในชุมชน ปราสาทหินบ้านถนนหัก เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นความภาคภูมิใจของท้องถิ่น ประเด็นที่ สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ให้ทันยุคทันสมัยมีคุณภาพและสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน ประเด็นที่ สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น มีการส่งเสริมการอ่านซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเด็นที่ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อปลูกฝังจิตสาธารณะการทำความดีมีจิตอาสาและสร้างผู้นำที่มีคุณธรรม ประเด็นที่ หก เร่งพัฒนาการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยส่งเสริมทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับครูและพี่เลี้ยงรวมถึงสนับสนุนการใช้สื่อและเทคโนโลยีทันสมัย ประเด็นที่ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โดยสนับสนุนกิจกรรมที่เสริมสร้างศักยภาพในหลากหลายสาขาประเด็นที่ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเน้นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมสร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยในทุกมิติ ประเด็นที่ เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ส่งเสริมการศึกษาที่ยืดหยุ่นในทุกช่องทาง ประเด็นที่ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย ทั้งภาษาอังกฤษเทคโนโลยีและการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ประเด็นที่ สิบเอ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยลดภาระงานที่ไม่จำเป็นของครู ส่งเสริมการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม และจัดหาอุปกรณ์กับสวัสดิการที่เหมาะสมประเด็นที่ สิบสอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองด้วยการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น เสริมสุขภาพกายใจ พัฒนาทักษะอาชีพและสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ประเด็นที่ สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในระบบการศึกษา โรงเรียนบ้านถนนหัก ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านเป็นอย่างสูง